มามา มากินข้าวกันค่ะ จะหมักไก่ด้วยซอสหอย ซอสปรุงรส เกลือ เกลือป่น จำชื่อไม่ได้ พริกไทย พริก ขอเผ็ดสัก แป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้า จะขยำขยำ น้ำเย็น เย็นจัดจัด ไม่หมักขี้เกียจรอ ไก่ลงไปทอด ข้าวเหนียวนึ่งใส่กับงา งาดำ แซ่บๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ